ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกังสาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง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 บ่เคยเกี่ยงจักเทือแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงงองอ้าวไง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 งอง เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเธอพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิบห้า ยาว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 สาวลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนะเวทีนั้นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักโม
เหนื่อยมากเลยรู้ว่าเต้นเต้นแบบนี้เหนื่อยแบบ เหนื่อยแบบ
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเธอพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิบห้า ยาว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 สาวลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮ อย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนะเวทีนั้นตรึมตรึมตรึมวนให้มันลืม ลืมคนที่ทิ้งเราไป เต้นกันไหง่ง่องบ่สนหัวปอดผู้ใด เต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวาย ผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักม่วน
เฮ้ย โอ้ย สุดมากเลย
ว้าว
สุดมากเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั๊กแตนชลดานะนี่ วันนี้คนเปิดตื่นมาคุยมาอาจจะแบบ เฮ้ยทำไมคนคนนี้คุ้นจังเลยอะ
ใช่แต่
นักร้องหมอลำคนนี้ทำไมคุ้นจังเลย
เอ๊ะทำไมมึงมาแบบนี้เอ้ยงงเออ
โอ้โห
เปลี่ยนแนวสุดๆเลย
สุดยอด
แนว
ก็ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแนวนี้ต้องให้เขาหายใจก่อนนิดนึงนะฮะก่อนจะคุยนะฮะ
ครับครับ
ได้พักก่อน
ครับ
เออนี่สุดๆมากชินยังบอกเลยเมื่อกี้บอกว่า
ครับใช่ครับ
โอ้โหทำได้ยังไงเนี่ยใช้พลังเยอะมาก
คนเหนื่อย เป็นแบบ <laughs> คือถ้าเต้นเยอะขนาดนี้เนี่ยยังไงก็ต้องหอบครับ จะฟิตแค่ไหนก็หอบครับผม
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะแต่ว่าสนุกดี
เนี่ยฮะ
เออปกติเนี่ยจะร้องช้าๆเพลงช้าถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เออคราวนี้เป็นหมอลำจัดเต็มมากเนาะ
จัดเต็มค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกของตั๊กแตนด้วย
เออ
เอาอย่างนี้ไปนั่งคุยไหม
ดีดี
อ่ะ
จะได้พัก
จะได้จะได้พักด้วย
ตั๊กแตนจะได้พักด้วย
จะได้พักด้วย
โอเคค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
เพราะตอนตอนที่ตอนที่ ค่ายมีการคุยกันว่าเฮ้ยเรามาลองอะไรใหม่ๆดีกว่า
อ่าฮะ
ตอนนั้นมีไหมแบบว่าจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมีมีคิดไหมว่าฉันไม่เคยเป็นสไตล์นี้แล้วฉันจะทำได้หรือเปล่า
จริงๆจริงๆเราเป็นคนเสนอค่าย
นี
อ
อ่า
่
ื
ก็คือแตนอะคุยกับทางพี่เพชรไว้ว่าเออ
ม
ครับ
อยากทำเพลงแนวนี้ เพราะว่าแตนเป็นคนที่ชอบดูหมอลำมาก
อืม
เวลาว่างจากงานคอนเสิร์ตก็คือแบบ
อือหือ
ชอบแอบไปดูหมอลำ
ชอบไปดูชอบไปดูชอบไปดู
เออ
ก็เลยแบบมีความฝันว่าเออเราเป็นคนอีสานเหมือนกัน เราเป็นคนโคราชอะไรอย่างเงี้ยต่ออยากอยากออกอัลบั้มที่แบบว่า
ค่ะ
อยากมีเพลงหมอลำเหมือนเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
อืม
ก็ได้มีแล้ว
แล้วรู้สึกไง
ก็ได้มี
แล้วเป็นยังไง
บ้าง เออเป็นยังไงบ้างคะพอได้มีแล้ว
ก็มีความสุขนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักเราชอบ
อือหือ
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราพอไปขอทางค่ายแล้วทางค่ายเขาอนุญาต
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีความสุขจังเลยที่เราได้ทำ
อืม
ดู
แล้วแฟนเพลงอะคะแฟนเพลง
แฟนเพลงก็เซอร์ไพรส์นิดนึงว่าเฮ้ย
อือหือ
ทำไมอยู่ๆตั๊กแตนมาจาก ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ เพลงช้าๆทุกคนก็จะชินกับตั๊กแตนเพลงช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้แฟนเก็บ
อืมอ่า
อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชินกับภาพลักษณ์อย่างนั้น
อืม อืม
อืม
พอโผล่มาอีกทีปุ๊บเฮ้ยเต้นแล้วร้องเปลี่ยนแนวด้วยหมอลำด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบพิเศษที่สุดเลย
เออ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  เออแล้วก็ชุดก็เซ็กซี่มากด้วย
เซ็กซี่จริง
แต่ดูแต่ดูมีความสุขมากเลยนะครับคือ
เออ
มีความสุข
แบบดู happy มากเลยกับการที่จะได้แบบ
คือเรา คือเราเห็นก่อนแล้วนี่ชินว่าเวลาเขายืนร้องเขาจะมีไมค์ใช่ไหมแล้วก็ยืน
รูปใหม่ไปร้องไปใช่ไหมช้าๆแต่นี่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่มาโชว์อ่ะ
อ่าใช่ ใช
มันมา enjoy อ่ะ
่
ใช่ค่ะ
หน้าคุณแบบมีความสุขมากอ่ะ
ใช่ดู enjoy
มีความสุข
รู้โอ
มากดู enjoy มากนั่นคือสิ่งที่สัมผัสได้เลยเมื่อกี้แบ้บยิ้มแย้มมากเลยเวลาโชว์เวลาแบบเออเหมือนได้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆเนาะพี่แอนเนาะ
้ โอ เออ เออ
ใช่ค่ะมันเป็นความสุขมากค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีมี
แล้ว
เอ็ม วี
มี เอ็ม วีค่ะมี
ครับ
เอ็ม วี
เขาบอกว่าเพลงนี้เป็นอุตสาหกรรมของครอบครัวถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
เพราะว่าเพราะว่ามันไม่เงินมันไม่รั่วไหลไปไหนไงใครแต่งครับเพลงนี้
ครับ
เพลงนี้พี่เพชรแต่งนะ
เ
ค่ะ
คะสามีเป็นคนแต่งให้
ออ เออ
อือฮึ
ซึ่ง ซึ่งจริง ๆ อย่างที่แตนบอกแล้วว่าเออแตนมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เพชรแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราอยากทำเพลงนี้จัง
ครับ
ซึ่งพี่เพชรเขาก็ทำเพลงแนวนี้อยู่แล้วด้วย
เออเออ
อืม
อืม
ก็ตรงกับร่องเขา
อืม
แล้วด้วยสิ่งที่เราอยากมาบวกกัน มันก็เลยแบบว่ามันลงตัวพอดี
เออ
อื ม
แต่ด้วยการที่เป็นต่างค่ายเนี่ยมันมีปัญหาไหมแตน
ตอนแรกเราก็กลัวมีปัญหาแต่ว่าหลังจากที่ได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วเนี่ยซึ่งพอผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้ปุ๊บไฟเขียวปุ๊บก็เลย
ค่ะ
ทุกอย่างก็เคลียร์เรียบร้อยใช่ค่ะ
โลดเลย อ
อืม
เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นการเหมือนที่แบบว่าเราได้ร่วมงานกับทุกๆฝ่ายและสร้างผลงานที่
ืม ใช
ค่รับ
ดีออกมาดีมากเมื่อกี้คุยกับพี่วู้ดดี้ดังแน่นอนเพลงนี้
เออ โอ้
โอ้สาธุ
ไม่
ดัง
บอกเลยนะ
มันมากอะ
แน่นอน
ดังเลย
โอ
ดัง้แน่ๆ
ยขอบคุณค่ะ
มันมี
ผมบอกเลย
มันมีหลายเพลงทุกคนมาเปิดตัวที่นี่ไงแล้วเราแล้วเราก็ฟังแล้วเราเวลามันดังเราก็จะบอกว่าโอ้โหท่อนฮุกนี่มันพี่มั่นใจว่าพี่จะได้ยิน
มันโดนมันโดน
โอ้สาธุ
ทั้งคนรถพี่จะเปิดตลอดเนี่ยแน่ๆเลยพี่จะได้ฟังในรถอ่ะชัวร์ชัวร์
เพื่อนเพื่อนทหารผมก็น่าจะเปิดบ่อยมากๆครับเพลงนี้ครับผม
เราเราควรจะต้อง เข้ารถต่อจากนี้ไปก็ต้องเริ่มละ
ต้องต้องต้องเริ่มแล้วต้องเริ่มแล้ว
เริ่มละเออนี่
ต้องเริ่มแล้ว
นี่ถามเรื่องความรักบ้างดีกว่า
รัก สมรส
ค่ะ
หลังจากที่จดทะเบียนไปเรียบร้อย
ไปแล้ว
ความรักเป็นยังไงบ้าง
ฟ้าแลบมากเลยนะ
happy happy มากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เราพอได้อยู่ฉันครอบครัวแล้วมันมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้อยู่แบบเปิดเผยทุกคนรับรู้แล้วก็เราได้ทำอะไรร่วมกันหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งใช้ชีวิตร่วมกันการแต่งเพลงการคิดงานร่วมกันมันเหมือนว่า
อือฮึ
อืม
เราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้แล้ว
ค่ะ
อืม
มันทำให้เราแบบว่ามีความหวังมีกำลังใจทุกอย่างมันก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นมาด้วยค่ะ
อือฮึ แล้ว แพลน จะมีตัวน้อย ๆ หรือยังอะคะ?
จริง ๆ ก็อยากมีแต่ว่าของแตนเนี่ยเพิ่งรักษาตัวเองเอ่อเกี่ยวกับเอ่อในด้านของเรื่องมะเร็ง
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ตอนแรกก็หมอห้ามอะค่ะก็
ค่ะ
ครับ
ก็ก็ต้องเอ่อเขาเรียกอะไรอะรักษาตัวพักฟื้นไปก่อน
อืมเต้นไปก่อนตอนนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
เออ เอ อ
สุขภาพจะได้กลับมาแข็งแรงเร็วๆ
นี่ มัน burn ได้ดีมากเลยนะมันออกกำลังกายแบบโอ้โ
ใช่ค่ะพี่วูดดี้
โอ้สุดๆครับ
ห
คือปกติเนี่ยการแค่เราร้องเพลงอย่างเดียวเนี่ยพี่ชินก็รู้ใช่ไหมคะซึ่งมันก็มันก็หอบอยู่แล้วนะเวลาเราร้องนานๆแต่รอบนี้เนี่ยมันทั้งร้องทั้งเต้นแล้วเต้นแบบสุดพลังสุดขีดมาก
ครับ ครับ รับ รับรองว่าจะฟิตกว่าเดิมแน่นอนครับผมการันตีครับ
เออ จริงๆจริงๆเราเจอเราคุยกับหลายคนนะที่เขาต้องเต้นสุดสวิงอย่างเงี้ยตั้งแต่ตั้งแต่ศิลปินไทยยันเทศบริตนี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกบอกว่า ต้องจ็อกกิ้งหรือว่าต้องต้องวิ่งอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบนาทีต่อวันจนร่างกายมันชินอ่ะ
คุ้นเคย
ใช่
อืม
มันเต้นแบบเป็นปกติเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ของแตน
เออ
ถูกต้อง
ก็อาศัยเดินรอบหมู่บ้าน
อ่าเดินเป็นประจำ
เดินเป็นประจำเดิน
เออ
ค่ะ
เรื่อยๆ ถ้ามีเวลาก็เดินจริงๆไม่ต้องวิ่ง เพราะว่าถ้าเกิดวิ่งมันจะกระแทกเข่าเยอะอะไรเงี้ย
อืม ปวดเข่าอ่าอ่า
ก็อาศัยว่าเดินแต่ว่าเดินเร็วหน่อย
ค่ะ
อ่า
แล้ว
อืม
นะครับ
แล้วแล้วท่าเต้นที่มีที่เต้นเมื่อกี้มีท่าไหนที่แบบจะเป็นท่าฮิตเลยไหมคะให้สอนสอนชินหน่อยได้ไหม
ใช่
โอ้โห
เอาแล้ว ชินเต้น
อย่าง
ชินชินชินเต้นหมอลำนี่เราอยากเห็น
หมอลำชอบ เรา love
อย่างพี่ชินนี่จริงๆ อย่างท่า basic อย่างนี้นี่
อุ้ยโตะ
มองแค่หางตาปุ๊บเขาเต้นได้เลย
ไม่โอ้โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นครับพี่แต่ครับก็ต้องสอนผมหน่อยแล้วครับผม
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
อ่าอ่านิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
หมอลำแล้วเอาแล้วชินเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ไม่มีแล้วนะครับ
เออ
เพลงแดนชินทำหมอลำแล้วครับ หลังจากนี้อ่ะ
ก็จะมีเอาท่าอะไรอ่ะชื่อเพลงเลยแล้วกันไงง่อง
ไอ้นี่อ่ะได้ได้ได้เออแปลว่าอะไรไง
อ่ะ
เออใช่ไงไงง่อง
ง่อง ยังไม่ได้ทำไงไงง่อง
ไงง่อง
แปลว่า
หรือไงง่อง
ไงง่อง
ไงง่อง
ภาษาอีสานบอกว่าโอ๊ยมวนจนไงง่องคักแท้ว่าอื้อ
แปลว่า
คุณตลก
อ๋อ
อ๋อฝุ่นตลกสนุกอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้อกหักแค่ไหนก็แบบ
อ่ะเร็วเต้นจนฝุ่นตลบหน่อย
มาผมขอไงง่องหน่อย ยังไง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  เดี๋ยวผมดูแล้วเต้นตามก็ได้
ไงไงไงง่อง
อ่ะอ่ะ
อ่าถ้ายังไง
ไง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 
ด้านเดียวนะ
ไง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 หมุนหัว
โอ้โห ตายแล้ว ไม่มีผมด้วย
ไม่มีผมไม่สะบัด
อ่ะแล้วอีกเดี๋ยวยังไงนะ
อ่ะ
อ่ะ
ไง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 งองอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยยาวยาวยาวสมลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่า
เออได้แล้วนี่ได้แล้วนี่
ตึม ตึมตึมตึมนาเวทีนั้นตึมตึมตึม
เออ ถ้ากระเด้านี่ชินน่าจะชินมากเลยฮะเออ
ฮึเต้นหน้าเวทีกระบอสั่งความวุ่นวายฮึ
เฮ้ย เฮ้ย
ต่อต่อต่อนี่นี่
อ่ะ
นี่
เออขอฝากผลงานนิดหนึ่งนะฮะกดดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เอ้ยเจ็ดศูนย์ศูนย์สอง
สุดยอด
ครับ
ใช่ค่ะ
นะดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะครับเข้าไปดู
หนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สองนะครับ
ค่ะ
ที่ YouTube
โอ้ สนุกอะ
Grammy Gold Official เช้าวันนี้เราต้องขอบคุณตั๊กแตนชลดาที่แวะมานะฮะร้องหมอลำให้เราได้ฟังในเช้านี้สนุกมากเลย
ค่ะ
ดังแน่นอนครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เพลงนี้